วันนี้จะมีเคล็ดลับอะไรดีๆนะคะ คือเกี่ยวกับมะม่วงสามรสช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของมะม่วงแก้ว สดๆนะคะ แก่ๆสดๆ จะอร่อยมากนะคะ ต่อมาก็เกลือค่ะ เกลือเตรียมเพื่อล้างผิวนะคะ ปอกเสร็จล้างแช่น้ำเกลือนะคะ แล้วก็มีดนะคะ มีด รวมทั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ เพื่อความปลอดภัยแก่มือเราก็คือเขียง ล้างเปลือกของมะม่วงเนี่ยให้ใสสะอาดนะคะ ก่อนที่จะปอก เพราะเป็นขั้นตอนของการล้างมะม่วงก่อนนะคะ ล้างอย่างสะอาดนะคะ ล้างเทียลูกก่อนปอกนะคะ หลังจากเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ สะอาดแล้ว ตอนนี้ต่อมาเราก็มาปอกค่ะ ตัดหัวนะคะ ใช้มีดสองคมปอกนะคะ การใช้มีดสองคมเนี้ยก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งสำหรับคนมือซ้ายกับมือขวานะคะ มือมือขวาเนี่ยจะปอกออกนะคะ แต่มือซ้ายเนี่ยฉันถนัดมือซ้ายจะต้องปอกเข้าตัวนะคะ ปอกเข้าตัวพยายามปอกเปลือกให้ให้ลึกนิดนึงนะคะ ให้อย่าให้เหลือเขียวๆมาก เพราะว่าเวลาแช่แล้วเนี่ยมันจะได้ดูเหลืองสวยนะคะ เหลืองสวย ไม่ไม่ไม่ดำนะคะ เพราะว่ายางมะม่วงเนี่ยค่อนข้างจะแรงปอกเสร็จนะคะ แบบนี้เราก็แช่น้ำเกลือไว้ก่อนที่เราเตรียมไว้นะคะ แช่น้ำเกลือเตรียมไว้ การที่เราแช่น้ำเกลือเตรียมไว้เนี่ยนะคะ มันจะทำให้มะม่วงของเราเนี่ยมีความอ่อนตัวลงนะคะ เพราะถูกน้ำเกลือ พออ่อนตัวลงเนี่ยมันก็จะทำให้เราง่ายขึ้นในเรื่องของการคว้านเม็ดนะคะปอกมะม่วงหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างนะคะ น้ำเกลือที่เราเตรียมนะคะ ล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็เอาขึ้นนะคะ การที่เราออกจากน้ำก่อนที่จะไปทำในขั้นตอนต่อไปเนี่ย เพื่อที่ลูกมะม่วงเนี่ยนะคะ ถ้ามันเปียกมากเราจับขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลื่นนะคะ ให้มันแห้งหมาดนิดนึงนะคะ แห้งหมาดนิดนึงจะได้ง่ายนะคะ นี่เราล้างน้ำเกลือเห็นไหมคะ ยางของมะม่วงก็ ดำ ออกมา หลังจากเราปอกเปลือกล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะในขั้นตอนต่อไปเรามาดูกันเลยว่าวิธีการที่เราจะเอาเม็ดออก ทำอย่างไรนะคะที่เป็นเรื่องของการคว้านเม็ดนะคะ ถ้าคนยังไม่เคยทำนะคะใช้เขียงนะคะระวางตั้งแบบนี้นะคะ ใช้มีดเนี่ย ปลายแหลมนะคะกดลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่ นะคะกดลงไปเลย นะคะ นะคะ เราก็จะได้มะม่วงออกมา สามส่วนแบบนี้นะคะ นี่คือเนื้อนะคะ ออกมาสองแก้มแบบนี้ นะคะเนื้อที่ติดเม็ดเนี่ย จะน้อยมากนะคะจะน้อยมาก เราก็ คว้านไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหมด เห็นไหมคะเพื่อนๆ พอเราคว้านมาแล้วเนี่ย เนื้อที่ติดเม็ดเนี่ย จะน้อยมากนะคะจะน้อยมาก พอเราคว้านเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้นะคะ เรา นี่เราจะดำเนินการทำในเรื่องของการ แช่อิ่มสามรสนะคะเวลาตัดเนี่ยถ้าตัดยาวตามลูกก็จะ ยาวเกินนะคะ หรือถ้าหั่นขวาอย่างนี้ก็จะไม่สวยนะคะให้หั่นเฉลียงเฉลียงแบบนี้ค่ะ นะคะแล้วก็เอาชิ้นตามที่เรา ชอบเลยลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ข้างหนึ่งนี้ก็จะได้ประมาณ หกชิ้นกำลังสวยนะคะ แต่บางคนชอบชิ้นใหญ่ก็ อาจจะสามชิ้นหรือสองชิ้นนะคะ ถ้าเราทำใหญ่ๆเลยแบบนี้นะคะ มันจะต้องใช้เวลาหลายวัน เปลืองน้ำตาลด้วยนะคะ เปลืองเวลา ถ้าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะเราทำสดเนี่ยนะคะ เราไม่ผ่านการดองเนี่ยนะคะ เราทำชิ้นเล็กๆได้เลย นะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือ นะคะ ทำแบบนี้ไปจน กระทั่ง หมด นะคะ แล้วเราก็แช่น้ำเกลือแบบนี้ไว้ประมาณ สองชั่วโมงนะคะ สองชั่วโมง แล้วเราก็จะเอาขึ้นไป แช่ในน้ำปูนใส อีกสองชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยนำไป ต้มน้ำเชื่อมนะคะ เราใช้น้ำเชื่อมต้ม น้ำเกลือปรุงรสเรียบร้อยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จ ขั้นตอนสุดท้าย ของการทำ มะม่วงสามรส นะคะ แช่อิ่มสามรสของเรา เราหลังจากที่เราได้ดำเนินการในการแช่น้ำเกลือสองชั่วโมงนะคะ แช่น้ำปูนใสสามชั่วโมง เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนของการที่นำใส่ภาชนะ นะคะ เพื่อที่จะแช่ ใน น้ำตาลนะคะ หรือน้ำปรุงที่เราทำขึ้นมานะคะ ตามนี้เลยนะคะ สีสันมะม่วงมันน่าทานอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ หลังจากที่เรา ใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้ว น้ำเชื่อม ที่เราจะมาเติมนะคะ เราจะเอาน้ำเชื่อมที่ ไม่ได้เย็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ได้เย็นสนิท เราจะเอามีอุณหภูมิที่ยังอุ่นๆอยู่ นะคะ เอามาเติม ที่ตามภาษาโบราณก็เรียกว่าอุ่นขนาดเยี่ยวแมว นะคะ เอามาใส่เลยนะคะ เพื่อที่จะ ให้ มันมีการลวกบ้างของสิของผิว นะคะ ของผิวอาหาร ผิวผลไม้ ผิวมะม่วงนี่แหละ นะคะ หลังจากที่เราได้ใส่น้ำเชื่อม ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ เราสามารถที่จะปิดฝา เก็บใส่ตู้เย็น ได้เลย เพื่อเก็บไว้ได้นานๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้า เพื่อนๆได้เข้ามาชมแล้ว ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ สำหรับตัวท่านและเพื่อนๆที่ท่านรู้จัก แชร์ไว้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม ว่า จะมีเคล็ดลับดีๆ ในการทำอาหารอะไรอีก เอามาให้เพื่อนๆชมในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ